ผมจะทดสอบการทำงานของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ยี่ห้อ Seeburg ครับ ตัวนี้เป็นแบบ VD นะครับ ก็คือเป็นแบบที่ต้องมีไฟเลี้ยงวงจรภายในตัวมันด้วย ผมจะใช้วิธีการทดสอบแบบบ้านๆก่อนนะครับ ก็คือเอาสายไฟที่ออกมาจากตัวมันนะจิ้มลงพื้นปูนตรงนี้ พื้นปูนตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำขังอยู่ด้วย ผมใช้วิธีการทดสอบแบบนี้ก็เพื่อเป็นการ save เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วครับ ไม่ต้องการให้กระแสลัดวงจรลงดินมันสูงเกินไป การเอาสาย L จิ้มกับพื้นปูนแบบนี้เนี่ย กระแสลัดวงจรลงดินมันไม่สูงมากครับ แค่ประมาณ 60-70 มิลลิแอมป์เท่านั้นเอง ก็จะเป็นการ save เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วด้วย เบื้องต้น ผมต่อสาย L เข้าตรงไดอะแกรมนะครับ สาย L ด้านไฟเข้าเนี่ยตรงกับหมายเลข1ในไดอะแกรม ส่วนขั้ว N ก็จะอยู่ฝั่งขวาบนนะครับ ผมจะเอาสาย L จิ้มตรงรูพื้นปูนนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กก่อนนะครับ อันนี้เป็น L นะครับ อันนี้เป็น neutral โอเคนะครับ ตัดได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ผมจะสลับเอาสาย L ไปไว้ฝั่งขวาบ้าง แล้วเอาสาย neutral มาไว้ฝั่งซ้าย แล้วผมก็จะย้ายสายไฟฝั่งขาออกของเมนเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ให้มันไปอยู่ตรงกับสาย L ด้านไฟเข้านะครับ ก็คือสาย L เอาไว้ฝั่งขวาเลย สาย neutral เอาไว้ฝั่งซ้าย ก็คือจะสลับให้ไม่ตรงกับไดอะแกรมนะครับทีนี้ ก็จะใช้วิธีการทดสอบเหมือนเดิมครับ L อยู่ขวานะครับ N อยู่ซ้ายนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเอาสายไฟที่ออกมาจากตัวมันจิ้มลงพื้นปูน โอเคนะครับ ตัดได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมก็จะย้ายด้านไฟเข้ามาอยู่ด้านใต้บ้างครับ ก็คือจะเอาไฟเข้าด้านล่างของมัน อันนี้ L นะครับ อันนี้ Neutral นะครับ โอเคนะครับ ผมจะเอาสายไฟที่ออกจากตัวมันจิ้มลงพื้นปูนตรงจุดเดิม โอเคนะครับ ตัดวงจรได้ตามปกตินะครับ ทีนี้ผมจะย้ายเอาสาย L ไปไว้ฝั่งขวาบ้างครับ ก็คือจะย้ายสาย L ไปไว้ฝั่งที่ไดอะแกรมมันเขียนว่า N ก็คือจะไม่ตรงกับไดอะแกรมแล้วครับ แล้วผมก็จะย้ายสายไฟทางด้านหัวของเบรกเกอร์ให้มันตรงกับสาย L ที่เป็นด้านไฟเข้า โอเคนะครับ L อยู่ขวาล่างนะครับ อันนี้เป็น neutral นะครับ ด้านไฟออกก็จะไปออกด้านบนแล้วนะครับ ฝั่งขวาบนนะครับ โอเค ผมก็จะใช้สายไฟที่ออกจากตัวมันจิ้มลงพื้นปูนเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ตัดวงจรได้ตามปกติทุกทิศทางนะครับ เบรกเกอร์รุ่นนี้มันไม่มีปัญหาในการตัดวงจรหรอกครับ จะสลับด้านไฟเข้าด้านไฟออกหรือสลับ L กับ N ยังไงมันก็ตัดวงจรได้ตามปกติ แต่ที่มันมีปัญหาก็คือ ถ้าเอาสาย L ไปเข้าขั้ว N น่ะมันจะไม่มีกลไกในการตัดวงจร อย่างที่ผมได้ทำคลิปอธิบายไปแล้ว แล้วการจ้ำไฟเข้าผิดด้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าแผงวงจรภายในตัวมันเกิดลัดวงจร กลไกของ MCB มันจะไม่ตัดวงจรครับ ถึงแม้การสลับด้านไฟเข้าด้านไฟออก เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วจะทำงานได้ปกติก็ตาม แต่ต้องคำนึงถึงด้วยว่า ถ้ากลไกตัดไฟรั่วที่อยู่ภายในตัวมันเสื่อมสภาพการใช้งานแล้วลัดวงจร เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมันต้องตัดวงจรด้วยตัวมันเองได้ครับ ดังนั้นจะต้องกำหนดด้านไฟเข้าให้ถูกต้อง ด้านไฟเข้าต้องมีด้านเดียวเท่านั้นนะครับ จะสลับไม่ได้นะครับ เพื่อให้มันทำงานได้เมื่อวงจรภายในตัวมันเกิดการลัดวงจร โอเคนะครับ